สวัสดีค่ะคุณนักรบนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับครับผม
ก่อนอื่นเลยเนี่ยพี่พอทราบมาว่าคุณนักรบเองเนี่ยจบจากคณะอักษรศาสตร์นะคะจุฬานะคะแล้วก็
ครับผม
เรียนทางด้านเอกภาษาไทยเอ๊ะอะไรที่ทำให้เราเบนเข็มหรือว่ามีความสนใจในการมาทำงานด้านศิลปะอะค่ะ
ครับผมก็จริงๆแล้วก็คือการที่ตอนที่เรียนอักษรจุฬาครับแล้วผมก็เหมือนสนใจเรื่องวรรณกรรมวรรณคดีนะครับในช่วงที่แบบตะวันตกเข้ามามีอิทธิพลกับเราในสมัยรัชกาลที่4รัชกาลที่5ครับก็ในสมัยนั้นเนี่ยคือเหมือนการพิมพ์หนังสือการพิมพ์วรรณคดีการพิมพ์แบบสารคดีต่างๆอะไรเงี้ยครับก็จะสอดแทรกไปด้วยการดีไซน์เนาะแล้วก็แบบงานศิลปะสอดแทรกด้วยภาพถ่ายหรือว่าด้วย การออกแบบอะไรต่างๆในแบบที่มันมีความผสมผสานระหว่างไทยกับตะวันตกอะไรเงี้ยครับเรารู้สึกเราชอบแบบนั้น เราชอบแบบว่าเอ้ยนอกจากแทนที่เราจะเรียนรู้เรื่องเทคเรื่องข้อความอะไรเงี้ยแต่ว่าสิ่งที่ทำให้เราเพลิดเพลินในการค้นหาหนังสือเก่าคือเราดูว่าเอ้ยหนังสือเก่าเขาดีไซน์ยังไงภาพประกอบข้างในเขาเป็นแบบไหนภาพถ่ายเก่ามันดูมีเอกลักษณ์ดีเนาะบางรูปเรารู้สึกว่าเออเหมือนเราไม่เคยเห็นเลยว่ามันมีรูปแบบนี้อยู่ในเฉดของความเป็นวัฒนธรรมไทยด้วยอะไรเงี้ยครับก็เลยเริ่มจากการที่เราสนใจแล้วก็ศึกษาสิ่งเหล่านี้ครับ
ทีนี้เราเลยอยากทราบเสน่ห์ของการที่เราเขียนเรื่องราวออกมาเป็นภาพเนี่ยค่ะมันมีเสน่ห์ตรงไหนแล้วมันแตกต่างจากการที่เราเขียนเรื่องราวเป็นบทความยังไงบ้างคะ
ครับ อืม โอ้จริงๆแล้วมันแตกต่างกันค่อนข้างเยอะครับเพราะว่าจริงๆแล้วคือเหมือนกับตอนที่เราเรียนมหาลัยใช่ไหมครับเพื่อนๆเราก็ทำงานที่เป็นงานงานวรรณกรรมงานสารคดีงานเขียนต่างๆเนาะแต่สำหรับเราเนี่ยเรารู้สึกว่าเวลาที่เราเขียนเนี่ยเราแบบจะมีความติดๆขัดๆเล็กๆน้อยๆแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยมันอาจจะมีวิธีไหนไหมที่เราจะส่งเสียงของเราออกมาที่เป็นธรรมชาติเหมือนกับที่เพื่อนๆเราทำครับ ก็เนี่ยแหละครับมันก็เกิดจากการที่เราเริ่มที่จะเรียนรู้ด้วยตัวเองเราเก็บสิ่งพิมพ์เก่าๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็ข้อมูลที่เราได้จากการที่เราไป research ไปหาหนังสือเก่าๆภาพเก่าๆอะไรเงี้ยครับวาดซิอะไรเงี้ยเรามาระบายสีดูซิเราอยากจะทำภาพที่มันอยู่ในหัวของเราออกมาปรากฏว่ามันไม่ค่อยสำเร็จเหมือนทักษะเราไม่ค่อยถึงอะไรเงี้ยเนาะเราก็เลยแบบเฮ้ยมันมีวิธีการที่การเอาภาพเก่าหรือว่าสิ่งเก่าเดี๋ยวมาตัดปะปฏิปต่อเรื่องของเราทำ storytelling ของเราผ่านภาพเก่าๆต่างๆอะไรเงี้ยครับจากการที่เราทำมาเป็นงานอดิเรกเนาะทำเป็นแบบว่างานเล่นๆอะไรเงี้ยมันก็เริ่มแบบพัฒนาความจริงจังขึ้นมาเรื่อยๆครับ
ทีนี้ถ้าเราย้อนไปถึงตอนที่ช่วงที่เริ่มทำงานคอลลาจแรกๆนะคะตอนนั้นมันมีความท้าทายหรือว่า บางคนก็อาจจะเอ๊ะมองว่ามันเป็นงานศิลปะหรือเปล่าอะไรเงี้ยตอนนั้นมันมีความท้าทายในฐานะต้องทำให้ถูกยอมรับว่าเป็นงานศิลปะเนี่ยอยากให้ช่วยแชร์นิดนึงอะค่ะ
อืมอืมอืม อืม ได้ครับโอ้โหมันเป็นเส้นทางที่ยาวไกลเหมือนกันครับเพราะขนาดเราเนี่ยเรายัง ตอนแรกๆเรายังรู้สึกว่าเฮ้ยมันเหมือนเราทำสิ่งเหล่านี้เป็นงานอดิเรกเนาะเป็นการที่เราแบบเหมือนเติมเต็มตัวเองเรามีเรื่องอยากเล่าแต่ว่าเฮ้ยเราอยากเล่าออกมาเป็นรูปแบบภาพเราทำอะไรเพื่อตอบโจทย์ตัวเองครับแล้วก็มีผู้คนเริ่มเห็นผลงานเรามีคนที่สนใจแล้วก็อยากให้เราไปทำเริ่มจากภาพประกอบบทความในนิตยสารแล้วมันก็ค่อยๆเป็นหน้าปกหนังสืออะไรเงี้ยครับจริงๆเราก็พยายามที่จะ นำเสนอตัวเลือกที่หลากหลายเพราะตอนนั้นเราก็แบบเหมือนเราก็ยังมีความไม่แน่ใจในงาน Collage อยู่ว่าประเภทหนึ่งของศิลปะใช่ไหมนะเชิงพาณิชย์ได้หรือเปล่าเพราะว่ามันก็จะมีเรื่องของความลิขสิทธิ์อะไรต่างๆพยายามมาจัดการเรื่องลิขสิทธิ์เนาะแบบเราเอาสิ่งที่มันเป็นสาธารณสมบัติหรือว่าสิ่งที่ไม่ได้อยู่ในการครอบครองของลิขสิทธิ์แล้วอะไรเงี้ยครับเราก็เช็คทุกสิ่งทุกอย่างให้มันถูกต้องดีในการที่จะทำงานในเชิงพาณิชย์อะไรเงี้ยครับ
ก็นี้ในเรื่องต่อมาเลยอยากให้คุณนรบอะค่ะช่วยเล่าถึงคอนเซปต์งานของตัวเองค่ะว่าจริงๆแล้วอยากสื่ออะไรถึงผู้ชมค่ะ
ครับ จริงๆจริงๆงานของผมเนี่ยมันก็มีเส้นทางของมันเนาะในตอนแรกๆมันก็เกิดจากการที่เรามองเห็นภาพลักษณ์ความเป็นไทยที่เฮ้ยมันมีการผสมผสานของสิ่งที่มันหลากหลายเราก็ทำงานในแง่ที่จะแบบที่จะบอกสิ่งเหล่านั้นว่าจริงๆแล้วภาพความเป็นไทยมันไม่ใช่แบบ มันไม่ได้มีรูปแบบเดียวเนาะแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรที่เป็นแบบเหมือนลายไทยอย่างเดียวเท่านั้นแต่ว่าตามประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาตั้งแต่แบบโหอยุธยาหรือว่ามาถึงรัตนโกสินทร์เรามีปฏิสัมพันธ์กับโลกตะวันออกโลกตะวันตกเยอะมากเราแบบว่าอยู่ท่ามกลางการไหลเวียนของอารยธรรมโลกอะไรเงี้ยครับงานที่เราจะมานำเสนอมันก็เลยเป็นงานในเชิงของการที่เอาภาพลักษณ์ความเป็นตะวันออกกับความเป็นตะวันตกมาคล้ายๆกับมาสอดประสาน มาเป็นภาพสะท้อนถึงกันเนาะ
งั้นวันนี้พี่มีงานอยู่ชิ้นหนึ่งอะที่เป็นงานของคุณนักรบเองเนี่ยแหละลองช่วยเล่าถึงแบบว่ากว่าจะออกมาเป็นงานนี้เงี้ยว่ามีที่มาอะไรยังไง
<laughs> ขอบคุณ งานแรกๆของเราเราพยายามที่จะทำ layer ของความเป็น เรื่องวรรณกรรมวรรณคดีความเป็นตะวันออกตะวันตกอะไรเงี้ยเราก็เลยนึกถึงภาพแบบเหมือนในวรรณคดีไทยเป็นแบบว่ากัณหาชาลีนะครับก็คือผมไปเห็นภาพเป็นภาพถ่ายเก่าที่เขาเหมือนลงสีอะไรเงี้ยครับเป็นพี่น้องเราก็ไปหาภาพต่างๆเพื่อมาสร้างภาพนั้นให้เกิดขึ้นนะครับพวกภาพดอกไม้ภาพอะไรต่างๆก็มาจากแบบว่าหนังสือสมัยจอมพลป.พิบูลสงครามครับแล้วก็รูปแล้วก็เอารูปที่เป็นคนไทยยุคดั้งเดิมอะไรเงี้ยครับแล้วก็มาทำให้มันเกิดเป็นภาพที่มันผสมผสานกัน
แล้ว
ขอบคุณครับ
สมมุติถ้าเกิดว่าเรามองเป็นลักษณะแบบอีกแบบหนึ่งที่เขาจะเรียกว่า collage painting ใช่ไหมคะ
อืมครับผมครับผม
ก็อาจจะเป็นลักษณะอย่างรูปนี้ค่ะ
จะเป็นลักษณะนี้นะครับแล้วก็เป็นลักษณะนี้เหมือนกัน
อย่างแบบนี้เช่นเดียวกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็ เหมือนกับในยุคแรกครับผมก็เริ่มงานโดยการที่ทำคนเดียวจบคนเดียวเนาะพอมาถึงจุดจุดหนึ่งแล้วเรารู้สึกว่าจริงๆแล้วงานไทยประเพณีมีคุณค่ามากแล้วเราก็รู้สึกว่าเหมือนเราไปเจอ
ค่ะ
พี่ๆที่เขาทำงานไทยประเพณีอะไรเงี้ยจากการที่เราแบบเหมือนไปวัดไปอะไรต่างๆเนาะเราก็รู้สึกว่า อยากชวนคนที่ทำงานที่เป็นทำงานจิตรกรรมฝาผนังจริงๆอะไรเงี้ยครับได้มา
อืม
คล้ายๆกับ collaborate กับเขานิดนึงผมก็ไปชวน
อืมอืม
ช่างที่ทำจิตรกรรมฝาผนังมาครับแล้วเขาก็เล่นด้วยกับเราเขาก็บอกว่าแบบเหมือนปกติเขาทำงานแบบว่าในวัดเนาะแล้วก็ในห้องพระเราก็มาเสนอว่าเอ้ยเรามีงานแบบนี้ครับอยากให้พี่แบบเหมือนช่วยวาดเพิ่มช่วยแบบปิดทองช่วยอะไรอย่างงี้ให้หน่อยอะไรเงี้ยก็เริ่มเป็นงานใน
อืม ค่ะ
เหมือนกับลักษณะนี้เพิ่มขึ้นมาครับ
อืม ทีนี้ถ้า อยากพูดถึงเรื่องว่าอย่างบางภาพอะค่ะที่ทางคุณนักรบได้ทำเนี่ยมันจะมีลักษณะที่อาจจะกล้าที่จะนำเอาภาพที่บางคนอาจจะไม่กล้าเอามาใช้ในเรื่องความเชื่อนะไปเล่นเรื่องความเชื่อของคนบางกลุ่มใช่ไหมคะ
อืมอืมอืม อืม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  อืมอืมใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
เลยอยากรู้ว่าคุณนักรบเนี่ยมีกลัวบ้างไหมกังวลบ้างไหมว่าเอ๊ะมันจะทำให้ถูกวิพากษ์วิจารณ์อะไรยังไงแล้วมีวิธีรับมือยังไงอะค่ะ
ใช่ครับ คือจริงๆตอนแรกก็เริ่มต้นจากความไม่มั่นใจ การที่เราเรียนวรรณกรรมหรือว่าแบบว่ารู้เรื่องวัฒนธรรมรู้เรื่องอะไรเงี้ยครับเราก็เห็นว่าเอ้ยลักษณะเหล่านี้มันสมัยก่อนเขาฟรีมากกว่านี้เนาะ
อืม
สมัยก่อนคือภาพจิตรกรรมภาพอะไรต่างๆเขาทดลองกันเยอะมากแต่ว่าเฮ้ยแต่มันเรามาถึงจุดนี้จุดที่แบบว่าเราสงวน ภาพทางศาสนาภาพอะไรต่างๆว่ามันจำเป็นต้องเป็นวิธีการไวยากรณ์แบบนี้แบบเดียวได้ยังไงอะไรเงี้ยครับเรารู้สึกว่าสิ่งต่างๆไม่จำเป็นที่ต้องอยู่ในบริบท หิ้งอย่างเดียวเนาะหมายถึงว่าอย่างจิตรกรรมไทยมันไม่จำเป็นที่ต้องอยู่
อืม
ในจิตรกรรมฝาผนังวัดอย่างเดียวแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติเราเห็นสิ่งเหล่านี้เข้ามาอยู่ในชีวิตประจำวันของเรามากขึ้นอยู่ในบริบทอะไรที่เป็นบริบทของโลกร่วมสมัยมากขึ้นอะไรเงี้ยครับเราหยิบจับมาให้ คนทั่วไปเนี่ยมองเห็นสิ่งเหล่านี้อีกครั้งหนึ่ง
อืม
มันจะเป็นหนทางที่ทำให้สิ่งเหล่านี้อยู่รอดต่อไปและคนก็เห็นคุณค่ามากขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำ
อืม อืม ทีนี้อยากรู้ว่าถ้าเป็น signature คิดว่า signature ของเราเองเลยที่เห็นปุ๊บแล้วรู้เลยว่าเป็นงานของคุณนักรบเองเนี่ยคิดว่าเป็นในเรื่องอะไรคะ
สิ่งที่จะทำให้งานตัดปะของแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะก็คือเหมือนความสนใจแล้วก็รสนิยมของแต่ละคนสำหรับงานของผมเนี่ยมันก็อาจจะเป็นการที่มันมีเรื่องราวอาจจะเชิงลึกนิดนึงในเรื่องวัฒนธรรมอะไรเงี้ยครับแล้วก็การผสมผสานกันของ
อืม อืม ค่ะ
ศิลปะตะวันตกเนาะแล้วก็ความที่มันเป็นภาพที่มันเป็นภาพ local เนาะภาพจากแบบไทยภาพถ่ายสิ่งที่ผู้คนอาจจะไม่ได้คุ้นตาขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับแล้วก็มาพุทมาวางไว้อยู่ในบริบทอีกบริบทหนึ่ง
อืม ค่ะ อืมอืมอืม อะไรคือความท้าทายที่สุด
เราก็รู้สึกว่าความท้าทายของการคอลลาจก็คือการที่เราจะหยิบยืมคุณค่าจากสิ่งที่ มีอยู่แล้วคนเคยทำอยู่แล้วภาพที่มันดำรงอยู่แล้วด้วยประวัติศาสตร์เนี่ยหยิบมาเล่าเรื่องราวของปัจจุบันยังไงหรือว่าทำให้คนได้ไปสำรวจแง่มุมที่มันยังไม่ค่อยมีคนพูดถึงได้อย่างไรแล้วก็
อืม อืม อืม
สิ่งเหล่านี้มันจะช่วย กระตุ้นความคิดของผู้ดูให้เกิดขึ้นได้อย่างไร
ค่ะนี่ก็อยากมาพูดถึงผลงานล่าสุดนะคะที่เราได้เห็นนะคะในผลงานคุณนักรบในภาพยนตร์เรื่องแมนสรวงนะคะก็ทีนี้ในฐานะที่ต้องทำงานควบคู่ตำแหน่งเลยทั้งเป็น Creative Art Director แล้วก็เป็น Assistant to Executive Producer เนี่ยนะคะอยากให้เล่าถึงที่มาแล้วก็บทบาทที่คุณนักรบต้องทำอะไรบ้างคะในโปรเจกต์หนังเรื่องนี้ค่ะ
โอเคครับก็อันนี้ก็เป็นโปรเจกต์ที่สนุกมากครับแล้วเราก็อุทิศเวลาแบบเยอะเหมือนกันในงานนี้เพราะว่าก็เป็นครั้งแรกของเราเหมือนกันนะครับปกติผมก็จะทำงานที่เป็นงานศิลปะแล้วก็งานออกแบบอย่างงานนะออกแบบปกหนังสือหรือว่าแบบว่าทำเป็นงานแบบว่ามีเดียสั้นๆอะไรเงี้ยครับแต่อันนี้มันเป็นครั้งแรกที่เราได้ทำเป็นภาพยนตร์ขนาดยาวซึ่งก็มีความตื่นเต้นมากๆครับแล้วก็ต้องขอบคุณพี่ๆจาก Be On Cloud แล้วก็พี่ๆผู้กำกับทุกท่านเนาะที่ให้โอกาสเราได้มาทำงานชิ้นนี้ครับก็สำหรับผมแล้วเนี่ยคือผมเข้าไปเป็นตำแหน่งคล้ายๆกับคนทำงานควบคุมดูแลเรื่องการ art แล้วก็ครีเอทีฟทั้งหมดข
อ่า ค่ะ
องหนังเรื่องนี้เวลาที่เราเข้าไปที่เซตอะไรเงี้ยครับเราจะทำหน้าที่เหมือนคล้ายๆกับเป็น curator ของแมนสรวงนิดนึงพยายามดูว่าเอ้ยเหมือนจากเหมือนเราก็ทำงานเรื่องการหาข้อมูลการ
อืม
research นะครับก็โชคดีที่สิ่งที่เราทำอยู่แล้วครับในการทำงานเนี่ยก็คือการที่เราหาข้อมูลเรื่องประวัติศาสตร์ปลายรัชกาลที่3เข้ารัชกาลที่4 ก็เป็นช่วงยุคสมัยที่มีวัฒนธรรมต่างๆที่เข้ามาปฏิสัมพันธ์อย่างลึกซึ้งเข้มข้นเราอยากให้เป็นรสชาติของภาพยนตร์ไทยที่ยังไม่เคยเกิดขึ้นที่ไหนแล้วก็เป็นภาพที่มันทั้งสวยงามแล้วมันก็มีคุณค่าครับ
อืม ค่ะ อืมอืม อืมค่ะก้าวต่อไปของคุณนักรบนะคะสมมติให้มองตัวเองไปอีก5ปีข้างหน้า
ครับ อืม
คิดว่าเราจะมีเส้นทางยังไงแล้วก็มีอะไรบ้างที่เรายังอยากทำที่เราไม่เคยทำแล้วยังอยากทำเพิ่มเติมอีกอะค่ะ
อืม อืมครับผม
ค่ะ
สำหรับในอีก5ปีข้างหน้าเราก็นั่นสิเรายังไม่เห็นเท่าไหร่นักว่าขยับขยายเป็นอะไรยังไงเราอาจจะทำงานเขียนงานวรรณกรรมมันก็เป็นสิ่งที่เราอยากจะกลับไปทำเหมือนกันเนาะพอเราทำภาพเยอะๆเราก็รู้สึกว่าเอ้ยถ้าเกิดสมมติกลับไปเขียนแล้วงานเขียนนั้นมันสะท้อนออกมาเป็นภาพอีกทีนึง
ค่ะ อืม อืมอืม อืม
หรือว่าเราทำสิ่งต่างๆที่มันจะเบรกความคอลาด ไปหลุดออกจากบริบท หนึ่งไปสู่เป็นสื่อหลายๆอย่างที่มีปฏิสัมพันธ์ร่วมกันอาจจะเป็นสื่อของโลกสมัยใหม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เป็นสื่อที่เราทำคอลลาจก็ทำเป็นเกี่ยวกับเรื่องที่มันเป็นเรื่องอดีตด้วยอะไรเงี้ยมันน่าจะสนุกดีเพราะว่างานของเรามันก็เป็นการปะทะสังสรรค์กันของอดีตกับปัจจุบันเสมออะไรแบบนี้ครับ
อืม อืม อืมอืมอืม ค่ะ อืม